น้ำตาของเราน่ะมันไหลออกมาเยอะมากอะแต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาเลยอะมันไม่ได้ช่วยให้เราคันตาน้อยลงหรือว่าระคายเคืองตาน้อยลงเลยอะ เรายังแบบปวดตาแล้วก็ตาแห้งบ่อยๆเวลาเล่นโทรศัพท์มือถือ ก็เพราะว่าน้ำตาของเธอนะ มันไม่มีคุณภาพ น้ำตาของเธอนะมันมีอัตราส่วนของไขมัน หรือว่าส่วนประกอบของไขมันที่มัน ไม่ดีไง เธอกินสารอาหารที่ไม่เหมาะสมไง เธอกินสารอาหารไม่เพียงพอไง น้ำตาของเธอมันก็ไม่มีคุณภาพ หรือว่ามันมีเหตุปัจจัยอื่นๆเยอะมาก เดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังนะ เธอต้องหันไปดู สูติบัตรของเธอ แล้วก็ไปดูว่า เฮ้ย ฉันเกิดวันที่เท่าไหร่ จริงๆเนี่ย ฉันอายุเท่าไหร่แล้ววะ อ๋อ ฉันอายุมากกว่า 40 ปีแล้ว นั่นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำไมโบเมียมแกนผลิตไขมัน ที่มีอัตราส่วนที่ เสื่อมลง ไมโบเมียมแกนก็เสื่อมลง ได้เมื่ออายุมากขึ้น พอเธอรู้อายุของเธอแล้วเนี่ย เธอต้องหันมาดูหน้าตาของเธอ เฮ้ย หน้าฉัน ก่อนนอน ฉันล้างหน้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันนอนเลยหรือว่าฉันล้างแบบละเอียด ที่เปลือกตาด้านในอ่ะ เวลาเธอลง liner ชั้นบนชั้นล่างอ่ะ ชั้นบนและชั้นล่างของขอบตาของเธอ คือ เป็นรูออกมาของไขมัน เพื่อมาปกคลุมดวงตาของเรา จะทำยังไงให้เราล้างสะอาด โอ้ฉันแนะนำ Eye Makeup Remover ทำความสะอาด แม้เครื่องสำอางติดทนน้ำ ฉันลองแล้วออก สะอาดเอี่ยม พอเธอดูหน้าเธอแล้วเธอ หน้าฉันสะอาดหมดจด ฉันล้างทุกวันก่อนนอน โอเค นี่ไม่ใช่ปัญหาของเธอ เธอมาดูดวงตาของเธอเนี่ย เธอใส่คอนแทคเลนส์ทุกวันหรือเปล่า มันเป็นการ ทำลาย การทำงานของน้ำตา ปกติน้ำตามันจะไหลออกมา เคลือบลูกตาของเรา แต่คราวนี้เราเอาคอนแทคเลนส์ แปะลงไป น้ำตามันก็ไหลไปไม่ทั่ว ตาคุณจะแห้ง อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรา เล่นโทรศัพท์มือถือ แบบ คือมันกำลัง โอ้โหมันจะยังไงต่อวะเนี่ย เฮ้ยกระพริบตาไม่ได้ มันต้องติดตามมันจดจ่อ อย่างเงี้ย พอตามันไม่กระพริบใช่ไหมคะ ไขมันมันก็ไม่หลั่งออกมาปกติ มันก็ทำให้ตาเราแห้งง่าย หลั่งน้อยอ่ะ ไขมันมันหลั่งน้อย เราก็เลยต้องกระพริบตาบ่อยๆ เวลาที่เราแบบ ทำงาน เพ่งอะไรนานๆโรคตาอื่นๆ อย่างเช่น เยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้ หรือว่าเราเป็นความดันโลหิตสูง มันก็ทำให้ น้ำในลูกตาเนี่ย มันไหลวนไปไม่ทั่วใช่ไหม มันก็ทำให้เรา ตาแห้งเป็นต้อลม ต้อเนื้อ ได้ หรือว่าการเป็นรูมาตอยอาร์ไทติส มันก็เป็น โรคหนึ่งที่ทำให้เรา มีการหลั่งของไขมันที่ผิดปกติได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ของยาอย่างเช่น ยาจิตเวช มีใครกินไหม แบบยานอนหลับอย่างเงี้ย ยานอนหลับ ยากล่อมประสาท ยา คลายเครียด ยาคลายวิตกกังวล มี side effect นะคะ ยาทุกอย่างต้องศึกษาให้ดี แล้วก็การที่เราป้องกันสิวโดยการ กินยา ก็มีผลข้างเคียงเหมือนกัน ต้องลองไปศึกษาดูว่าผลข้างเคียงของมันคืออะไร Aquatear เป็นอาหารเสริมเป็น DHA DHA อยู่ในตำแหน่ง SN2 มันจะมีโครงสร้างคล้ายกับน้ำนมแม่เลย เวลากินเข้าไปมันก็จะดูดซึมได้ง่าย แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็เอาไปใช้ได้ เร็ว คุณจะเห็นผลใน 4 สัปดาห์ แนะนำว่าให้กิน 500 มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือวันละ 2 เม็ด ในคนปกติธรรมดา แล้วเราก็จะ มีดวงตาที่มีความชุ่มชื้น สุขภาพตาดีขึ้น คนที่มีภาวะตาแห้งเนี่ย ก็ช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำตาให้ดีขึ้นได้ ช่วยลดการระเหยของน้ำตา และช่วยเพิ่มปริมาณน้ำตา ทำให้ตาชุ่มชื้นขึ้น ช่วยลดอาการน้ำตาไหลจากการคันแล้วก็เคืองตา แล้วก็ลดการใช้น้ำตาเทียมได้ หลายคนที่ใช้คอนแทคเลนส์แล้วก็เป็นต้อลมอ่ะ แล้วต้องใช้น้ำตาเทียมอะไรเงี้ย เวลาเขากิน Aquatear เนี่ย กระปุกหนึ่ง 2 กระปุก รู้เรื่องเลย ต้องลองหามากินนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เชื่อใจกันก็ลองค้นงานวิจัย มาอ่านก็ได้ คุณต้องค้นคำว่าไดโดโคซาเฮกซโน EX AOX คุณต้องเอาคำนี้ไปค้นแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีคุณสมบัติในการช่วย บำรุงสายตาจริงๆหรือเปล่า พอคุณอ่านจนเข้าใจแล้วคุณก็กลับมาซื้อกับเราได้ ติดต่อ inbox มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้การติดต่อท้ายคลิปค่ะ ขอบคุณที่รับชม
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy.